ลอยกระทงปีนี้โบกี้ก็มีโอกาสได้มาเดินช้อปปิ้งนะคะที่ The Mall Lifestore Bangkae นะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีการจัดงานกันด้วยนะคะ คืองาน Under the Moonlight นะคะ ซึ่งในงานเนี่ยก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อป DIY นะคะ สวยๆ มากมายเลยโดยเฉพาะการพับดอกบัวนะคะ มีโคมไฟนะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ในการที่เราจะมาแต่งโคมไฟเอง รวมถึงลอยกระทงกันด้วย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าโบกี้เนี่ยนะคะจะสามารถพับดอกบัวโบราณสวยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างแล้วเราจะทำได้ไหมอ่ะไปดูกันเลยค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ พี่ต้องนั่งไหนนั่งนี้
นั่งเลยค่ะนั่ง
มันไม่เคยพับนะกลีบบัว เดี๋ยวดูแล้วว่าเราจะ พับออกมาได้สวยงามสไตล์ไทยๆไหม มีสองแบบใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะมีแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือเป็นแบบ อ๋อ มีอย่างนี้ อย่างนี้
ใช่
แล้วอ๋ออยากได้แบบนี้ได้ได้
เป็นแบบเดียวกันเลย
เอาแบบนี้แล้วกันค่ะ ไม่เคย
จับส่ง ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ แอบยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากอยู่ค่ะแบบนี้อันนี้ยากสุด
<laughs> ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะก็จะได้เป็นประมาณนี้ใช่ค่ะเพราะพับเสร็จเขาจะเป็นพองๆแบบนั้น
ยากสุดแต่สวยเนาะ อ๋อ ขออีกกลีบหนึ่งได้ไหม
แล้วก็เริ่มจากนอก
ก็คือจับมุมใช่ไหมค่ะ
สองนิ้ว แล้วกดข้างบนลงไปค่ะ
อ๋อ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมตรงมุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็พับไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจนหมดมีประมาณ3ชั้นค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็จะมี
อ๋อ
เรือแล้วก็มีดอกไม้ไว้ให้ตกแต่งด้วยค่ะนี่ค่ะจะจัดเป็นชุดไว้แบบนี้ถ้าไม่พอสามารถหยิบเพิ่มได้
อ๋อ ก็จะเป็นชุดนี้ อ๋อ โอเคได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ มา
เดี๋ยวลองก่อนได้
เราจะลองพับตามที่น้องเขาสอนนะ เนี่ยพอเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย โอ้สวยมากเลยอ่ะ วันนี้เราจะมาเป็นหญิงไทยนะ พับกลีบดอกบัวโหถ้าเราทำได้นี่ก็โอเคเลยนะเนี่ย challenge ใหม่ของโบกี้นะคะสำหรับการพับดอกบัวนะคะ ครั้งแรกอะมา เรามาลองดูกันค่ะ มันใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมน่าจะใช่นะคล้ายๆอยู่แต่ของเราเหมือนแบบ กลีบไม่แน่นเหมือนที่น้องเขาทำ <laughs> เดี๋ยวลอง <laughs> เดี๋ยวจะเป็นหญิงไทยใจงาม ยากเหมือนกันนะเนี่ยหญิงไทยสมัยก่อนนี่เขาพับกลีบดอกบัวไหว้พระกัน มันยังไงวะ ไม่ใช่มันไม่แหลมวะ มันจ้อออกมาแบบเดี๋ยวกัน ดอกหนึ่งนี่ใช้เวลาพับนานไหมคะ5 นาทีพี่น่าจะ ครึ่งชั่วโมง มันถูกไหมอะอันเนี้ยอย่างนี้ถูกปะที่พับถูกแล้วใช่ไหมก็ คือให้มันแหลมๆอย่างนี้ใช่ปะ
เออถูกถูกความจริงอ่ะ มันต้องแบ่งบนแบ่งล่างให้มันเท่ากันใช่ไหมแต่ว่าทำครั้งแรกมันก็จะประมาณนี้แหละไม่เป็นไร
อ๋อ เอออย่างนี้เนาะ อย่างนี้ปะ แบ่ง
เปิดไฟได้นะให้พี่เปิดให้ไหม
อ๋อแล้วไงต่อ
เนี่ยเดี๋ยวหนูสอนใช้มือใช่ไหมคะสมมติว่า นี่แบบนี้ใช่ไหมให้ใช้นิ้วโป้งอ่ะกับนิ้วกลางบีบตรงกลางประมาณตรงกลางเขาแล้วก็ดึงออกมาแล้วเราจะได้มีนิ้วชี้ใช่ไหมคะในการพับน้องเขาลงไป
อ๋อ
ใช่แล้วก็ได้พับนี้ลงไป
นิ้วโป้งนิ้วชี้
แต่อันเนี้ยดอกบัวสีชมพูเขาจะกลีบใหญ่หน่อยมันจะพับยาก
อ๋อ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบแล้วก็
ใช่ แล้วก็ดันน้องลงไปแต่ถ้ามันเป็นแบบกลีบชมพูอ่ะเขาจะ
ว่าใหญ่นิดนึงใช่ไหม
ใช่มันจะใหญ่แล้วเวลาเก็บเขาจะเก็บยากนิดนึงมันจะยับง่าย
แต่ว่าพับแล้วสวยเลยเนาะตอนเพราะว่าเห็นแบบอันที่
นี่เราก็จะได้แล้ว
อ๋อโอเคได้ ต่อต่อ ไม่รีบไม่รีบเขาปิด3 ทุ่ม <laughs> โอเคโอเคได้อะ
ไม่รีบไม่รีบเราไม่รีบ
เฮ้ยดอกนี้สวยเฮ้ยเริ่มเป็นแล้วทุกคนเฮ้ย แต่มันต้องใจเย็นๆนะทำแบบนี้ คือถ้าเราใจเย็นแล้วมันจะสวยเว้ยเออ นิ้วโป้งนิ้วชี้ แบ่งครึ่งแล้วก็บีบ ได้ชั้นหนึ่งแล้วเริ่มแล้วเริ่มเห็นความจริงแล้วนะทุกคน ยังเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะสวย ต่อไปทำต่อ เริ่มแล้วเริ่มเห็นความจริงแล้ว
ไม่ลมเย็นเหมือน
วันนี้ลมเย็นมากเลย
หนูกลัวฝนอย่างเดียวเลยหนูไม่เคยกลัวหนาวเลย
ใช่ไหมหนาวไม่กลัวกลัวฝนตกเหรอ่
ใช
บอกตอนนี้เรามีพายุด้วย อันนี้เต็มแล้วเหรอคะยังไง
ค่ะตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพี่ก็
เฮ้ย
ใส่กระทงแล้วตกแต่งดอกไม้ได้เลย
เฮ้ยสวยไหมล่ะเออเล่นเล่นได้นะฮะ ไม่ยากไม่ยากน้องบอกไม่ยากจริงอ๋ออันนี้ก็ใส่แต่งตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็
อืม แล้วค่ อยๆใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยดอกไม้พวกนี้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ
แต่งเป็นดอกรักนี่ดอกรักใส่ลงไป ใส่ไปในกระทงของเรา
ไม้เล็กๆใช่อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าไม่พอหยิบได้เลย
ดอกอะไรคะ
อันนี้บานไม่รู้โรย
บานไม่รู้เลยใช่ไหมคะ
กับดอกรัก
ดอกรักน่าจะดีกว่านะ ดอกรักแล้วกันจะได้มีความรัก เพราะว่ามันตัดกับสีชมพูด้วยเอาดอก ดูดิ เอ้ย อันนี้ก็เป็นแบบกระทงจิ๋ว นี่เป็นไง สวยว่าสวยปะ เรียบร้อยกระทง ดอกบัวของเรานะคะ สามารถนำไปไหว้พระได้ด้วยนะคะนี่
ลงน้ำลงทะเลไปเลย
สำเร็จนะคะสำหรับการพับ
ทะเลอยู่บางขุนเทียนค่ะ ไปนู่นเลย
ดอกบัวของเรานะ นี่เราก็เดินดูบรรยากาศนะคะ สวยเหมือนกันนะแต่ละอัน เดี๋ยวว่าเราจะไปลองทำเวิร์กช็อประบายสีโคมไฟแล้วเอามาแขวนไหมหนึ่งเดียวในโลกสักอันหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีเวลาไหม สวยมากเลยอ่ะ นี่ ทุกคนก็จะ paint เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอันเดียวในโลกนะคะ แล้วก็มาแขวนนะคะ เป็นโคมไฟนะคะ นี่ก็จะมีซุ้มโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตลอดไป ยาวเหมือนกันนะคะ 10 เมตรเลย นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ กิมมิคของเขาสำหรับงานลอยกระทงนะคะ ที่เดอะมอลล์บางแค
กระทงวันนี้ก็คือจะเป็นกระทงสีขาวค่ะ สามารถไปลอยน้ำได้
อ๋อ
เราสามารถเปิดไฟได้ค่ะ โดยการดึงมันขึ้นมาแล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟอยู่ด้านนี้
อ๋อ แล้วเราก็ไปลอยที่นู่นใช่ไหม
ไปลอยที่ไหนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะลอยที่บ่อน้ำที่จัดไว้ให้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
นี่
โอเคได้
ค่ะ หรือว่าคุณพี่จะมาลอยวันที่5ก็ได้
วันที่
ซึ่งเป็นวันลอยกระทงจริง
ก็คือลอยที่นี่
ใช่ค่ะ ด้านหลังเนี้ยค่ะ
ที่นี่ก็ด้านหลัง
ด้านหลังบ่อน้ำด้านหลังได้เลยใช่
โอเคได้ค่ะ
ค่ะลงไปเก็บกระทงกับหนูไหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวลอยกระทงกันไป หลายอย่างเดี๋ยวนี้กิจกรรมวันนี้นะคะ ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ กิจกรรมลอยกระทงนะนี่ เขาก็เตรียมลอยกันเลยนะอ่ะเราลอยหน้าห้างไปเลยแบบสับแบบใหม่นะ ไม่ต้องหาคลองแล้วเราลอยกันตรงนี้เลยนะทุกคนไป ว้าวลมพัดแรงมาก กระทงจะไม่หลงทางนะทุกคนไปขอบคุณมากค่ะไปแล้ว